ครับสวัสดีนะครับภูผาชาแนล มื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเมษายนนะครับ ฝนตกใหญ่นะครับเนี่ย เบิ่งน้ำครับพี่น้องเนี่ย เขานี่ผมเอาลอตเตอรี่มาปั่นไว้ มือก้อนนี่นะครับบอกง่ายๆมือซื่น ผมก็ว่าสิมาหว่านมื้อนี้แหละครับเนี่ย ฝนตกแล้ววังหันครับเบิ่งน้ำพี่น้องผมว่าสิปั่นแล้วรอบนึงนะครับบัดนี้เฮาก็มาหว่านเฮาก็ปั่นอีกมันก็สิเป็น อ่าตีสองรอบนะครับแต่ว่านี่เฮ็ดจังไดล่ะครับบัดนี้เบิ่งเนี่ย บ่แม่นสิได้เอารถอีแต๊ก อ่ามาขาดเอาบ่เนาะครับเนี่ย หลายอีหลี เสวานตมมาจากพี่น้อง เนี่ย เอ้ย เกิดมาก็บ่เคยพบเคยพ้อนะครับเดือนเมษายนนะครับ สงกรานต์ครับน้ำท่วมหน้าครับผม คุณน่ะ เอ้ยเป็นตะเบิงอีดีครับ น้ำแตกแกงครับ เอ้ยเฮ็ดยากแล้วหน้าบัดนี้ เกิดมากับบ่ทันมีแนวนี่จักเทื่อครับ โอ้คือลมแท้ ปีนี้มันเป็นจังไหนบุครับ เป็นแปลกๆตั้งแต่หนาวเดือนเมษาแหละครับไปช่วงประมาณอาทิตย์กว่าๆวังหันนะครับหนาว อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ครับหนาว มามันนี่ก็ฝนตกใหญ่นะครับ มันบ่ได้ตกแห้งๆแบบนี้เทื่อเดียวนะครับมันตกแห้งๆแบบนี้ ผมว่าสามเทื่อแล้วครับนี่ เอ่อเทื่อสองเทื่อแรกมันก็ มันบ่ทันมีน้ำอยู่ในดินเนาะ ความชุ่มความชื้นก็บ่ทันมีนะครับเอ๊ะหัวนี่ น้ำมันบ่ทันได้อุ้มดินไว้นะครับพอมาเที่ยวนี้ อ่าดินมันก็มีน้ำอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นคือเห็นนี่แหละครับบาดนี้ เปลือกหอยเชอรี่ครับ หลายขนาด นี่ นี่ไถแล้วอ่าให้นี่ผมว่าผมสิบ่บ่ตีสองรอบนะครับบ่แม่นผมสิบ่ตีแล้วก็จังหวานผมก็สิมาหว่านแล้วก็มาตีปกตินะครับ พุ่นน่ะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปขั้นนี่ครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำหั่น ประเทศไทยนะครับ บ่เคยมีดอกแนวนี้ผมว่า เคยมีอยู่บ่ เคยเห็นแนวนี้คอมเมนต์มาบอกนะครับเดือนเมษาครับ สงกรานต์เดือนเมษานะครับ น้ำเอ้ย เป็นตาเบิ่ง งานเขาแล้วครับเฮ็ดจั่งใดน้อ เดี๋ยวพาย่างลุยน้ำครับ เพียงนี้ครับ เฮ้ย โหดโพ เบิ่งครับ ว่ามันทะเลไหม เอ้ย นะครับเฮายืนอยู่หันเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง น้ำตรงนั้นนะครับแห้งไหลแห้งบัดนี้ เดี๋ยว หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับไปหอนหันมันเฮาจัง กดบันทึกต่อนะครับ แน่เบิ่งครับ โอ้ยมันน้ำแตกแกงคักๆเลยครับเนี่ย เฮ้ย เบิ่งครับเบิ่ง เอ้ย พื้นมองนี้สิเป็นพื้นปูนนะครับเนี่ย อันนี้เป็นพื้นปูนครับ นะครับเฮายางมาแต่อ่านี่ซื้อซื้อดามมันกระจกนี่ครับคุณมองต้นยูคา นะครับสองต้นนะครับผม เออ สิหัวหรือสิไห้เนาะวันนี้พี่น้อง ย่านได้ไห้แล้วครับหลายกว่านี่ การเฮ็ดนาภาคอีสานนะครับมันสิบ่ได้เฮ็ดคือภาคกลางนะครับ ปกติแล้วเฮาก็หว่านยามแล้งนะครับยามสงกรานต์นี่ละ บางปีก็สงกรานต์อ่าเข้าทุ่งนี่ผมก็เกิดแล้วครับแต่ว่าปีนี้บ่ทันได้หว่าน เป็นหว่านข้าวท่าฝนนะครับถ้าเป็นภาคกลางเพิ่นก็สิหว่าน หว่านอ่า หว่านตมนะครับหว่านตมแต่ว่านี่เฮาหว่านหน้าแล้ง หว่านแบบแห้งๆนะครับผม หรือชุ่มๆจักหน่อยก็ได้นะครับดีคือกัน โอ้ย เอาปลาดุกปลาดุก ปลาดุกมาใส่นี่ ฮะ เสร็จเสร็จ โอ้ย ปลาดุกปลาดุกครับ ขึ้นมาขึ้นมา เส้นเสือเด้อครับอันนี้เด้อ เดี๋ยวจิ ต้องเอาไปเฮ็ดกับข้าวแล้วนี่มันมาจากไหนวะปลาดุกตัวใหญ่ปานนี้ครับผม นี่นะครับ อ่าทางจังหวัดอื่นเป็นจังไหนนะครับ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาบอกนะครับ ฝนตกอยู่บ่ครับวันที่สิบหกมื้อนี้ครับผม วันหวยออกเลขจักออกเท่าใดครับพี่น้องหมานกันแน่อยู่บ่สำหรับคลิปนี้กะ มีเพียงส่ำนี้ครับผมเบิดคำสิเว้า สวัสดีครับ